สามสี่ action ครับ
พอละ
ครับก่อนอื่นก็ขอนมัสการท่านหลวงพ่อแล้วก็ขอสวัสดี พวกเราทุกคนนะครับ
เสียงเสียงดังๆ
เอ่อสำหรับกับผมเอง นายคำเรียบเวลุพนารักษ์ ซึ่งเป็น เอ่อผู้นำทีม ด้านหมอลำ หรือว่าเป็นหัวหน้า หมอลำ เอ่อสำหรับตัวของผมเอง ถนัด กับเรื่อง ลำกลอนย้อนยุค เคยลำกลอนโบราณมา ตั้งแต่ ยังน้อย จบ ประถมปีที่สี่ เรียนลำ นะครับ ได้ศึกษา ด้านฟิลิปปินส์ ที่เป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุ สิบกว่าปีจบประถมปีที่สี่ ก็ซึ่งไปเรียนจากท่านอาจารย์ อาจารย์คนแรก ก็คืออาจารย์อ่อนศรี คุณแม่ อ ที่เพิ่น สอนให้ เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนให้ อันดับสอง ก็ ไปศึกษาอยู่ ยโสธรเฮาวัดทุ่งสว่างชัยภูมิ จากหลวงพ่อ สมุสร ในยุคนั้น ไปศึกษาอยู่หันสองปี นะครับ ก็หลังจากหัน ก็ไปเขาอยู่สำนักประจำอยู่สำนักกกตานคูเมืองอุบล สองปีโดยศึกษาก่อนล่ำทำนองจากพ่อเช่นดาเหลาหรือว่าพ่อเช่นหด นะ หลังจากหัน ก็ล่ำเรื่อยมา จนถึงเป็นหนุ่ม อายุยี่สิบถึงอายุยี่สิบสองปี ก็ล่าบวช ล่าบวชอยู่หกปี เออเป็นนักเทศ นักเทศเสียง มหาชาติเทศมหาชาติ หลังจากหันอายุยี่สิบแปดปี ศึก พ่อศึก ก็หลังจากหันก็มาแต่งงาน แต่งงานก็หยุดพักการล่ำไปช่วงหนึ่ง พอมาถึง ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กับผมก็ได้ร่วมพรรคพวกหมอลำเก่าๆหมอลำเคยลำนำกันมาก่อน เอามาพัฒนากันขึ้นใหม่ เริ่มจากปีสี่หนึ่ง ก็หลายผู้หลายคนนี่ลูกศิษย์ลูกหากะมาเรียนมาหยังมาศึกษา ในด้านการลำกะ หลายท่านหลายคนนับว่าหลายสิบคนนำกัน หลังจากหันกะลำมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ นะ
ค่ะโอเคครับค่ะ